สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะใน YouTube Channel Toyota by Trainer Pla ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปาอยู่ที่ Central World ค่ะ อยู่กับรถ Corolla Cross Minor Change ใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะจอดอยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นคันที่เป็นสีใหม่พิเศษเลยนะคะ ก็คือสี Cement Grey นั่นเองนะคะ สีใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวพร้อมกันนะคะ เมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมานี้เองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะสำหรับคันนี้มีอะไรแปลกไปบ้างนะคะ ดีไซน์แตกต่างจากเดิมยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ปาจะพามาชมนะคะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนของตัวรถนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ไม่เหมือนกับตัวเดิมนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะคะ มีการตกแต่งนะคะ โคมไฟด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ อันนี้จะเป็น แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบ crystal light นะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟแบบตัววิ่งนะคะ เป็น sequential เนาะ แล้วก็จะมี daylight ให้นะคะ โคมไฟก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยสวยงามมากกว่าเดิมนะคะ สังเกตได้ว่ารูปลักษณ์จะดูทันสมัยมากกว่าเดิม ทันสมัยยังไงค่ะ การออกแบบดีไซน์ค่ะ เป็นแบบ multi dimensional นะคะ ซึ่งลักษณะการออกแบบจะดูหรูหราแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าสำหรับเกรดตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด แปด จุดเลยทีเดียวสำหรับด้านหน้านะคะมี สี่ จุด แล้วก็ด้านหลังมีอีก สี่ จุดค่ะ ตามมาทางด้านนี้เลยนะคะ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่มีการปรับปรุงมานะคะ ในโฉม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ในเรื่องของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กในนี้จะเป็นลายใหม่นะคะ แล้วก็ปัดเงาสี two-tone ขนาดนะคะ ก็คือจะเป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะคะ คือ สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ แล้วก็นะคะบอกแล้วว่าสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีใหม่นะคะ คือสี Cement Grey นะคะ ก็คือสีใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของโคมไฟท้ายนะคะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ดีไซน์นะคะ ก็คือให้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ก็เป็นจุดนี้นะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของด้านท้ายของรถค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะอ่าลืมพูดไปนะคะ ก็คือในส่วนของโลโก้นะคะ โลโก้รถไฮบริดนะคะ จะปรับเปลี่ยนไปนะคะ จะเป็นลักษณะสีกลมๆด้านนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า เอช อี วี นะคะ อันนี้เป็นโลโก้ใหม่สัญลักษณ์ของไฮบริดค่ะ มาค่ะ มาในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ เอาเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเลย เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นข้างหน้าคอนโซลนี้ก่อนนะคะ จุดเด่นนะคะของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าปัดจอเรือนไมล์ตรงนี้นะคะสำหรับท็อปและรองท็อปนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ จะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตัวไฮบริดตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ เจ็ด นิ้วนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ที เอฟ ที นะคะ แล้วก็ในส่วนฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ก็คือยังมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ มีฟังก์ชันเพิ่มมาให้นะคะ แล้วก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอย่างเช่นระบบ Toyota Safety Sense นะคะ มีมาให้ตั้งแต่รุ่นพรีเมียมเป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆว่ารถไฮบริดนะคะ ที่เป็นระบบไฮบริดทั้งหมดนะคะ จะมี Toyota Safety Sense เพิ่มเข้ามาให้ ในส่วนของตัวรถนะคะ ถ้ามองจากทางด้านกระจกด้านหน้านะคะ อันนี้เห็นเลยเห็นนะคะ จะมีกล้องนะคะ ติดมีกล้องบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกหลังให้สำหรับรุ่นตัวท็อปแล้วก็ตัวเกรดรองท็อปนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นขนาด สิบ จุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปนะคะก็คือเอ่อในส่วนของฟังก์ชันนะคะ จะเป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน T-Connect นะคะ แล้วก็ใช้งานทุกฟังก์ชันของ T-Connect ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือในส่วนของกล้อง พี วี เอ็ม นะคะ ที่มุมมองของกล้องนะคะ จะสวยงามขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยเหมือนกันนะคะสำหรับในเรื่องของตรงนี้นะคะแท่นชาร์จ wireless charger นะคะ มีมาให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นรองท็อปนั่นเองนะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันของเครื่องยนต์นะคะ ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด พันแปดร้อย ซีซี แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน พันแปดร้อย ซีซี แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ บอกแล้วว่าไม่ต้องรอคอยกันอีกต่อไปสำหรับการปรับปรุงครั้งใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ auto brake hold นะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้ามาให้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นหลักๆนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ ที่เป็นเกรดตัวท็อปคันนี้ที่ปานั่งอยู่เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นหลังคานะคะแบบ panoramic นะคะตรงนี้นะคะ ลักษณะของหลังคา panoramic เป็นแบบ frameless นะคะ แล้วก็เป็นหลังคาแข็งนะคะ ที่เราจะมีในเรื่องของม่านนะคะบังไฟฟ้าเข้ามาให้นะคะ สามารถปิดเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะบังแสงเนาะแต่ในเรื่องของหลังคาเนี่ยค่ะจะเห็นได้ชัดว่าทำให้ห้องโดยสารนะคะ ดูกว้างแล้วก็ดูโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในสีของภายในนะคะ อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเนาะเนื่องจากว่าสีภายนอกนะคะ มันจะเป็นสี Cement Grey สีตัวรถนะคะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ทุกเกรดรุ่นมีเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะ สี Cement Grey เนี่ยภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ กับอีกสีหนึ่งคือสี Metal Stem นะคะ ภายในก็เป็นสีดำแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่จะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีภายในนะคะ ที่เป็นสีแดงคือสี Dark Rose นะคะ เป็นสีใหม่ล่าสุดเลย สี Dark Rose เนี่ยจะมีสีภายนอก สาม สีให้เราเลือกนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีดำแล้วก็ Celeste Grey นะคะ คือสีฟ้าเทา สาม สีนี้ภายในจะเป็นสีแดงค่ะ มาค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ กว้างขวางเหมือนเดิมนะ ในเรื่องของ headroom legroom นะคะ ก็ยังให้มิติที่กว้างขวางนะคะ รวมถึงความสะดวกสบายความโปร่งโล่งของหลังคานะคะ แบบ panoramic นะ แล้วก็จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี แบบ Type C มาให้แล้วนะคะอ่าด้านหลังเนาะแล้วก็ด้านหลังก็มีแอร์เหมือนเดิมเนาะในส่วนของด้านหลังนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วมีกล้องด้านหน้านะ แล้วก็รุ่นท็อปนะคะอ่ากระลองท็อปก็จะมีกล้องบันทึกด้านหลังด้วยเนาะสำหรับตัวเบาะก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถปรับพับเบาะได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันค่ะ โอเคค่ะ สรุปกันสักนิดนะคะสำหรับ Corolla Cross คันนี้นะคะ ที่ปรับปรุงโฉมมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นอกเหนือจากการปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ กระจังด้านหน้ากระชนด้านหน้านะคะ รวมทั้งนะคะในเรื่องของกล้อง พี วี เอ็ม นะคะ มีการปรับเปลี่ยนมุมมองให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงภายในนะคะ มีสีภายใน สอง สีให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ แต่สีภายในนะคะ ปรับเปลี่ยนจากสีเดิมนะคะ คือ Terra Rossa นะคะ มาเป็น Dark Rose นะคะ ก็คือสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นวัสดุนะคะหนังนะคะ สังเคราะห์ผสมกับหนังแท้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะภายในเนี่ยในเรื่องของออปชันนะคะ ระบบ Toyota Safety Sense จะมีให้ในรุ่นพรีเมียมขึ้นไปเลยนะคะ พูดง่ายๆเลยว่ารถนะคะที่เป็นระบบไฮบริดจะมี Toyota Safety Sense ให้ทุกรุ่นนะคะ แต่มีอีกหนึ่งระบบนะคะที่มีความปลอดภัยเสริมเข้ามาให้นะคะ ก็คือระบบนะคะ Parking Support Brake นะคะ ซึ่งระบบนี้นะคะจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปและรองท็อปเท่านั้น เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะปาจะมีในเรื่องของคลิปนะคะ สาธิตของแอปเอ่อคลิปตัวนี้นะคะ สาธิตเกี่ยวกับเรื่องของระบบตัวนี้ให้ชมกันนะคะ ถ้าไงลองชมท้ายคลิปอีกที แล้วก็ส่วนของราคาค่ะแบบเป็นที่น่าพอใจมากๆนะคะ เพราะราคาไม่มีการปรับเปลี่ยนเลย ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนสเปคมามากมายขนาดนี้นะคะ ส่วนราคานะคะก็จะเป็นแบบ panoramic นะคะ แบบ frameless นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างนะคะ แล้วก็โปร่งสบายมากยิ่งขึ้น ตัวนี้จะมีสเปคในรุ่นท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะคะ ส่วนออปชันอื่นๆนะคะ ถ้าลองลึกกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามท้ายคลิปนะคะสำหรับคลิปการใช้ระบบใหม่นะคะ ตัวเอ่อ parking support brake นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะปาขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้เสียงดังมากๆเลยตรุษจีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ปาอยู่ในรถนะคะ Corolla Cross นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาทดสอบระบบนะคะ Parking Support Brake นะคะ ตัวนี้นะคะมีในรถรุ่นนี้นะคะสำหรับตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะคะ ก็คือ จี อาร์ แล้วก็ตัว Luxury นั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเงื่อนไขนะคะ ตัวรถนะคะก็คือคนขับขี่เนี่ยต้องมีการคาด Safety Belt นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วคือคือไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเกียร์ถอยหลังเริ่มต้นกันเลยค่ะ สังเกตที่หน้าจอนะคะ โอเค โอเค อ่า ตอนนี้ระบบขึ้นเบรกให้นะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ทำงานอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตอนนี้ไปเหยียบเบรกเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปลองที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ปล่อยให้รถไหลไปเลยนะคะ จะมีกรวยยางด้านหน้านะคะ ตั้งอยู่นะคะ เสมือนเป็นสิ่งกีดขวางนะคะ ที่อยู่ด้านหน้านะ แล้วเรามาลองกันว่าระบบเบรกตัวนี้จะทำงานอย่างไรนะคะ โอเค ระบบเบรกขึ้นเรียบร้อยนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ ก็ทดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระบบใหม่นะคะ ก็คือ Parking Support Brake นะคะ ที่มีใน Corolla Cross ใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้